จ้ามื้อนี้มาเจอกับน้องสมจ้าน้องสมจะมาเล่นเกมกับเพื่อนๆจ้า โดยที่น้องสมจะมาเปิดกระปุกออมสินนับเงินจ้า ไปกันเลยจ้า นี่ เอ๊ะ ออก ยี่สิบ
เก็บโดนมาไหนเก็บเงิน
สามสิบ อาทิตย์หนึ่งจ้ะ
วันที่หนึ่ง
จ้ะสี่สิบ
แล้วเงินใส่มาเก็บไว้
เอาเงินไปโรงเรียนแล้วก็จงมาออมไว้จ้ะ เนี่ยลืมเลย สามสิบเอ้ย สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบ เจ็ดสิบแปดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทจ้ะ
อ่ะ
เอาใส่ไว้คืนจ้ะ
ยังบัดนี้เขียนรางวัลบ่บัดนี้
แม่นจ้ะ
อ่ะ
อันนี้รางวัลยี่สิบบาท ยี่สิบบาท สิบบาท สิบบาท อันนี้ว่ามีรางวัลจ้ะ
จักแผ่น
สองแผ่นจ้ะ
อ้าวผู้ใดดวงซวยเนาะสิได้บ่มีรางวัลบัดนี้
ฝากไปติดตามตอนเล่นเกมจ้า
ครับหนูชื่อไอครับสวัสดีค่ะหนูชื่อฟ้าค่ะ
สวัสดีจ้าชื่อสมจ้า
สวัสดีจ้าชื่อออยจ้าสวัสดีจ้าชื่อใหม่จ้า สวัสดีครับ ผมชื่อเจคอบครับดูกีตาร์ของผม
นั่นน้องละน้องใหม่มาจากบางกอกอ่า
สวัสดีครับ ผมชื่อเทียนครับ
อ่า
เขียนห้องห้อง
นี่จ้าก่อนสิพานิดหน่อยเล่นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆจ้ะให้กินน้ำหวานก่อน
วันนี้มาทำอะไรกันก็ไม่รู้ครับ
ครับเล่นเกมครับ ขนมกับน้ำหวานจ้ะ
เกมเกมอะไรอะครับ มันเล่นไม่ได้เพราะมีแค่หนึ่งอย่างนะครับ
เดี๋ยวรอนิดหน่อยกินเสร็จกันนะจ๊ะเนาะยังมาเบิ่งเขาเล่นเกมจังไดอ่าคนรอยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อย
สวัส สวัสดีค่ะลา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 
อ่ายิ้มหน่อยยิ้มหน่อย เจ้าของเรียนที่ไหนครับ บอกหน่อยเร็ว
โชคชัยรังสิตครับ กีตาร์ผมเล่นเพลงหนึ่งได้ก็คือเพลงตันตันตัน
เออ เออ
จบแล้วครับ
เออ
อ๋อทุกคนและดู ผมจะเอาอันนี้ใส่ในนี้
อ้าว เออ อืม
ก็มันเป็นน้ำแข็งไงครับ
อ่า น้ำแข็งกับเลือดใช่ไหม
ใช่
เออกินเลือดเหรอ
ใช่
พี่ขอบพี่ขอบทำแบบนี้ด้วยนะ
โอ้ แดร็กคูล่ากินเลือด
เลือดที่มันอัดลมไว้
เออ
แม่
เฮ็ดได้เลย
ฟ้า ฟ้าคะที่จริงมันดีนะทำแบบนี้ มันดูดได้จริงเหรอ
ได้
ดูดได้
หลอดใหญ่
หลอดใหญ่ไปเหรอพี่
เดี๋ยวก่อนเลย หนักกับเพื่อน
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยก็เอา
ยายกอบยิ้มหวานหน่อย
เอาไป
เออหวานจังเลย
เอ้ยน้องเจ๊ขอเบิ่งนะว่า
คนอื่นคนอื่นยิ้มได้ไหมนะคนอื่นยิ้ม
เพื่อนน้องเจ๊ขอเบิ่งเอ้ยเลย เพื่อนดูแบบนี้น้องเจ๊ขอเบิ่งอ่ะ
อ๋อ พี่ออยยิ้มแล้วออยยิ้มแล้ว พี่ส้มยิ้มบ้าง
ต้องให้น้องเจ๊เออต้องให้น้องเต้นยิ้ม
พี่ส้มการทำวิดีโอที่ดีมันทำยังไงอ่ะ
แขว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 
อ๋อลืมไป สวัสดี ผมมี channel ผมทำผมทำบอลแล้ว บอลที่ทำมาจากฟอยล์
อ่าแนะนำช่องหน่อยลูก
และผม clickbait ทุกคนด้วย
อ่าฝาก
ก็คือเอารูปภาพไว้เอาเอารูปภาพที่มันมีบอลบอลเป็นที่เขาทำจริงๆ
ฝากช่องหน่อยครับ
มาใส่เป็นรูปภาพ
เออ
และเจคอบก็ทำไม่เหมือนเลยนั่นคือ clickbait
เออ เออ
ช่องหนูช่องอะไรครับ
ช่องช่องเจคอบคือ เจ แอล เค Channel
เป็นภาษาอังกฤษ
เออ
แต่ว่าพูดเป็นภาษาไทยในนั้นอะ
คนติดตามกี่คนลูก
หนึ่งพันหกร้อยคน
เออ สู้สู้
แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของประเทศตาม
ไปดู
หนึ่งศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของโลกไม่ของประเทศตาม
อืม ว่าแต่เราไม่ได้หรอ
รอด เอารอดอีก
คลิปนี้มีแต่น้องเจขอบจากมัน
รอด
กำลังเสียครับเบาสิ
ใครสามารถทำกีตาร์เหมือนผมได้ยกมือขึ้น ที่ที่อยู่ไม่ไม่ใช่ในโลก ไม่ใช่ในนี้นะ หมายถึงว่าคนคนที่ดูวิดีโอนี้ใครทำกีตาร์เหมือนได้ เพราะว่าไม้ไม้รูปแบบนี้มันหายากมาก
หาง่าย
อืม
ยากสิ
ง่าย
กว่าจะหาได้ต้องรอแปดปีถึงจะหาได้
โอ้ โห
ตั้งแต่เกิดถึงตอนนี้อยากได้ แต่ว่าตอนนี้หาเจอแล้วอ้อเจคอบมีขวานแล้ว มีขวานแล้วเห็นไหมมีขวานแล้ว
วันคนหนึ่ง
ทำขวานมันง่ายมากอะขวานพังนะใครก็ได้พูดอีกด้วย ผมไม่อยากพูดแล้ว
ผมไม่กล้าแสดงออก
อายทำไมไม่ต้องอายเราอยู่แล้วไม่ต้องอาย
มาทำหลอดกันอีก
อ่ะดูเลยดูดเออดูดดูดถึงเปล่า
แล้วมา ไม่ทำดีกว่าเอาแช่ไว้
เออ
เอาแช่ไว้มันดีกว่า
เพราะว่าน้ำผมไม่ถึง
อ่ะเจ๊ขอบพูดเราหน่อย
แซ่บบ่ครับ ทางพุ่น
ละ เดี๋ยวเขาพูดเราเป็นนะที่
พูดพูดพูดสิแซ่บบอแซ่บบอ
ที่จริงจะเขาพูดเราเป็น แต่ว่าไม่อยากพูดจะเขาจะพูดให้ฟัง
เออ เออ อ่ะแซ่บเออ
ลาว
เออ
พูดเป็นเห็นไหม
อ่ะพูดสิแซ่บบอ
ลาว
แซ่บบอไม่ใช่ไม่ใช่
ลาว แซบอีหลี
เออเอาเอาบอกเนี่ยแซ่บอีดีเด้อ
แซบอีหลีเดอร์
เออ
ไม่นี่มันแซบอีหลี
แซ่บคักแซ่บแน่
ครับครับ
อ่ะพูดสิแซ่บคักแซ่บแน่
พี่บีม
ไปให้ของขวัญมาอีกอันนึง
อย่าไปไปดูไปหนึ่งกับศูนย์เด้อ
ขอขอไปตามพี่ก่อนแป๊บนึง
ไปเดี๋ยวพี่บีมก็มาแล้ว
พี่บีมดูกีตาร์ของผมสิอ้าว
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
นั่นเดี๋ยวอ้าวพี่บีมดูกีตาร์ของผมสิ
โอ๊ย
เข้ามาอย่าไปแอบเข้ามาดิ
นี่แหละ นี่แหละ
หนึ่งศูนย์ละสิบบาท
เออ
หนึ่งศูนย์ละสิบบาท
ศูนย์สองตัวเลยล่ะ
หนึ่งศูนย์ศูนย์
อ้าวก็จะอ้อยยิ้มหัวมา
ไปไหนข้างหน้า เรียบร้อย อะไรยินไปหนึ่งศูนย์ศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์โอ้
เอา ไม่ยืนบอกไม่ละ
ผมชอบอะไรมากกว่าน้ำแฟนต้าคืออะไรรู้ไหม
แม่เอากระมัง
อะไรคะ
อันนี้ไง
เออ
แม่
น้ำแข็ง
เออเอามาเอออะไรเอามาพี่
จุกเลยเด้อ
เออเก็บเลยกินขนมไหน
เออ เออ
เออ
เออ
เก็บลิ้นเลย
ยังไม่เลย
นี่หน่อยกิน
ทุกคนผมจะตายแล้ว
นัวนัวเนี่ยเนี่ยกินเรียบร้อยแล้วมีการจับรางวัลแล้วตอนนี้ อ่าดวงนี้ได้ดวงดวงไรก็สวยละเดี๋ยวรอแป๊บลูกอ่า เปิดดูสิลูก
สิบบาท
อ่าเอามาร้อน
ไอ้บาท
สิบบาทเอาเอาให้เอาจำให้ไอ้ตองมึงเห็นน้ำไหมลูกใช่ไหมจำแล้วเห็นสิไหมไอ้ตองมึงน้ำ สิอ่าแล้วก็ได้ อ่าต่อมา เปิดแล้วให้ตองมึงน้ำ
สิบบาท
เดี๋ยวบาท
สิบบาท
มันไม่เห็น
น้ำหนองเทียน
สิบบาท
สิบบาท
สิบบาทเหมือนใช่ไหม
เฮ้ยอะไรยี่สิบ
ยี่สิบ
โอ้ยี่สิบ
เออยี่สิบบาท
อ่ะเจ๊ขอบอ้าว
เอาไปได้
อ้าวจะได้อะไรเนาะ
มาพี่เก็บให้เอง
เอาเปิดดูสิ ให้พี่ตองดูด้วย
ไม่มีไม่ได้ไม่ได้
คนดวงช่วย
มาต่อแถว
ดวงไม่ค่อยดี
ผมผมโชคดีที่สุดได้
แล้วก็ไหนเบิร์แล้ว
ผมได้เก็บไว้กี่บาท
อย่าเก็บไว้
ไม่ได้ไม่ได้เหมือนกัน
สิบบาท
เดี๋ยวมึง
ตอนนั้นสิบบาท
ลองนั้นยี่สิบหรือไม่
เต็ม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 ยี่สิบอ้าวนั่งไอ้ดวงดีแล้วอ้าวร้อยหนึ่งอยู่ไหนเนาะร้อยหนึ่งนี่
โอ้แล้วมันยังร้อยหนึ่งเลยอ่ะ
นี่น่าจะร้อยหนึ่ง
สิบ
สิบบาทแล้วกัน
เหมือนใจขึ้น
อ่ะว่ามันจะขึ้นแล้วป่ะนี่
อ่ามันจะขึ้นลูก
ครับ อีกรอบหนึงรอบสุดท้าย
อ่า
ให้
อ่ามัน
ไอ้ไอ้แค่ขีดตัวม้วนให้มันแน่
ครับผมอยากได้ศูนย์บาท
เดี๋ยวเดี๋ยวรอจบตาต่อไป
เอ้าเขาอยากได้ศูนย์บาท
เออกระสุนบาทเลยลูกอ้าวมันต้องใช้ขึ้นลูกเขาแถวรับทางแถวรับทาง
อ่า
คือจังมังหัน
มาเทียน
ต่อแถว แล้วต่อแถวเร็ว
เนี่ย
อ่าต่อแถวคือเก่า
อุ้ย
ใครไม่ได้รางวัลก็อย่าเข้าแถวนะลูก ใครไม่ได้รางวัลห้ามเข้าแถวนะเดี๋ยวเราจับใหม่
บ่ได้รางวัล บ่ได้รางวัล ไปเลยไหม
เจ็ดจักบาทลูก
สิบบาท
อ้าว ครับ
ลาสิบบาท
โอ้เจ้าของบ้านบ่ต้องจับของเขาดอกเจ้าของบ้านจับเป็นหยังมัว
บัว
อ่าอ่าไป แล้วเราไป อะไรยี่สิบ เจ็ดจักแผ่นลูก
ฮะ
ยี่สิบจักแผ่น เจ็ดสองลูก อ้าว
อู้
สิบบาท
อยี่
อ๋อยี่เหรอ
พอได้ค่าขนม
สิบ
ยี่สิบบาท
มันเป็นเข็ม
ฟิล์ม ต่อแถว จับไหม
มันไม่ปลอดภัย
เอาเทียน
สลับคนเนี่ยมาเนี่ยคนข้างหลังก็มาจับก้อนมานี่สลับมานี่ เออ
ให้เจ๊ขอเข้าไปเจ๊ขอเข้ามา
เอา
เอา
อันนี้ของคนที่ไม่ได้รับรางวัล
ไปไปอยู่ข้างหน้าไปไปอยู่ข้างหน้า
ให้โอ้โอ้ก้อนโอกาสที่จับเราเล็กทั้งเต้น้องเขามาจับก่อน
เย็ดขี้บัตเตอร์ฟักเกอร์ เออ
เอาแม่ก็ของที่ข้างหน้า
เปลี่ยนกันสลับกันหนึ่งตัวไป
จะรับ
หัวมึงแค่ตอนไปหัวเรา
คนดวงดีค่ะจุ๊บก็รวย อ้าวเจ๊ขอบจะไหม เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 หมุนมาดีโอ้น่ะ
ไปยังไม่
ยี่สิบกว่า
ไอออกจากแถวแล้ว
บ่มี
ได้สูงที่สุด
มันว่าแบบ
อย่าโชคร้ายนะคะ
โอเคครับผมกำลังทำแบบนี้อยู่นะคะ เห็นไหมผมกำลังทำแบบนี้
แล้วก็จะมาก็ฟัง
ทำไมมันเหมือนเล่นหัว
บาท ยี่สิบบาท ยาน
อ่า แทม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 
สิบบาท
เจ้าบาทเนาะ
ครับ
สิบบาท
ไหน
ไหน
สิบบาท
สองด้วยลูก
โอ้นี่ก็สิบบาท
อีกอันนึงก็หนึ่งร้อย
เอ อใช่ถูกต้อง
มันบ่เห็นหงอะ นี่บ่
อ่าเจ๊ขอบเอาลูกอ้าว
อ่าคนต่อไปมานี่
ผู้ใดจะมาได้นะครับ
แทมแทมเออเอามาข้างล่างลูกอ้าว
ยี่สิบนะ
ยี่สิบบาท ว้าว
ผู้นี้ได้ได้รอบได้ได้ยี่สิบบาทเว้ย
บ่ได้บ่ได้
ดวงบดีรอบที่สองมาเนี่ย
เดี๋ยวพอดีแล้ว
มีมีคนได้ร้อยยังอ่ะ
ยี่สิบบา
เออ
อ๋อ
ท
ยังไม่มีใครได้ร้อยหนึ่งเลย
เออใช่เออไม่มีใครดวงดีได้ร้อยหนึ่งเลย
เขย่ากันวนกันตัวเอออันละเออ
เออคนกันลูกเออแทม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 นี่มาละ
เย่สิบบาท
เนี่ยไป
เออ อ้าวน้องเทียน
แค่สองแผ่นสุดท้าย
อ้าว
สิบบาท
สิบบาทกับอันไหนสิบ่ได้
แทมแทมแทม
บ่ได้เอา
อ้าวไม่
ได้แล้วสิบบาท
ไม่ได้
แต้มตาละแลมแต้มแต้มแต้ม
แต้มแต้ม
สิบบาท
เอ
สิบบาท
สิบบาทอ่ะ
อ
แต้มแต้มแต้ม
อ่ะต่อแถวมานี่
ไม่มีใครได้หนึ่งร้อยเลย
ขอทารับเงินขอทารับเงิน
เออใช่ถูกต้อง
ต่อแถวรับเงินใช่ไหม
อ่ะต่อแถวรับเงินแล้วไป
แดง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 
ก็ได้ แล้วออกไป
อ่าเหรียญจะถูกเหรียญต้องเหรียญเด้อบาทเนี่ยเหรียญต้องเหรียญบาทเลยเหรียญบาทเก่าเด้อออมสินน้องสม
เราขอเล่นสิบเราขอเล่นสิบแม่อย่าให้อย่าให้เราขอเล่นสิบก็เล่นหา
เหลือสิบ
น้องไอ้ยักบาท
สิบบาท
สิบบาท
อ่า อ่าสิบบาทครับ
ที่ร้านเลยเราก็เป็นบอล
อ่า
ยี่สิบบาท
รอบแรก สิบบาทได้ละ
มันคืออะไรเนี่ย
พอดีดับพอดีดับพอดีดับ
เหรียญห้า เหรียญสิบยังมี
พอดีดับ
แบ่งกันตัวอ้าว ไม่สิบบาทลูกใช่ไหมอ่า
ของเรา
เดี๋ยวครับ
สิบบาท
สิบบาทโอ้เงินดวงนี้เลยรอบนี้
หลายคนสิบบาท
น้องอ้อย ยี่สิบอ่า
อู้หนา
ห้ากับห้า
ผู้ดีม
สิบบาท
อ่า
ไม่
สิบบาท
ครับ
สิบบาท
อ่าเหลือจากคลิปความมนของเด็กหน่อย สานกับสมีละจ้าแล้วคลิปหน้าจะบ้านน้อง
ได้พอกัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
พาลูกพาหลานเล่นใหม่ด้วยจ้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้าเด้อกดกระดิ่งกิ้งกิ้งความขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เข็ม
บ๊ายบาย
อ่าขอบคุณค่ะหน่อยลูกอ่าบ๊ายบายหน่อย
อ่ะ บ๊ายบายเลยบ๊ายบายเร็ว
ไปกล้องบ๊ายบายด้วยลูกนู่นน่ะใส่กล้องเออ
ขอบคุณครับ